เราขอโทษที่เราหายไปนาน
ต้องบอกว่าปังอย่างต่อเนื่องครับสำหรับภาพยนตร์เรื่อง How to ทิ้งทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอของผู้กำกับมากความสามารถคุณเต๋อ
ขอโทษที่เรา ช่วยด่าอะไรเราหน่อยได้ปะ
นวพล ที่ล่าสุดก็มีโอกาสไปฉายตามโรงปกติที่ประเทศญี่ปุ่นครับเจ้าตัวก็บอกว่าดีใจมากที่นอกจากคนไทยจะได้ดูแล้วต่างชาติก็ยังมีโอกาสได้ดูด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนตัวก็คาดว่าคนญี่ปุ่นน่าจะอินกับการเล่าเรื่องของภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะคนญี่ปุ่นก็ดูหนังแนวนี้เป็นปกติอยู่แล้ว รวมๆก็คาดหวังว่ากระแสตอบรับน่าจะดีครับ
ไม่ได้ยินคำว่ากอนาน
จากการประเมินเราเองก็คิดว่าน่าจะเป็นหนังที่คนญี่ปุ่นน่าจะแบบ อินนะครับแล้วก็น่าจะเข้าใจมันมากๆด้วยความ ไม่แน่ใจว่าจะเข้าใจมากกว่าคนไทยด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเราทำหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยบางทีพวกแบบ pacing หรือวิธีการเล่าอะไรแบบนี้มันก็จะช้ากว่าหนังไทยทั่วๆไปอะไรเงี้ยแต่สำหรับคนญี่ปุ่นเขาดูหนังแบบนี้เป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเขาก็อาจจะแบบ
อืม
ซึมซับหรือว่าประทับหรือว่าไงหรือว่าเข้าใจมันได้ง่ายเอาจริงๆแล้วอาจจะเป็นหนังที่ไม่ได้ดูยากสำหรับเขาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับ
อืม มีความกังวลในเรื่องของการที่คนจะออกไปดูหนังบ้างไหมคะอย่างบ้านเราเนี้ยเรายังก็มีความกังวลในเรื่องของการไปดูหนังการนั่งดูหรือว่าเว้นระยะห่างอะไรเงี้ยค่ะ กลัวตรงนี้มากไหมคะพี่
ผมคิดว่าอันนี้อาจจะต้องดูที่ฝั่งเขาครับว่าเขามีมาตรการอะไรบ้างมีอะไรบ้างหรือเปล่าก็คล้ายจริงๆมันคล้ายๆแบบบ้านเราเนี่ยที่ตอนนี้
ค่ะ อืม
หนังก็เข้าตามปกติแล้วก็คนก็ไปดูแต่ว่าในแต่ละที่เขาก็จะมีมาตรการเช่นแบบเว้นที่อะไรก็ว่าไปผมคิดว่านี่น่าจะ เป็นเรื่องของที่ประเทศนั้นว่าเขามีมาตรการอย่างไรซึ่งผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะป้องกันอย่างดีอยู่แล้วเพราะว่า
ค่ะ
เราก็อยากให้คนกลับมาที่โรงหนังแหละแต่ว่าเราในขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลเขาด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมว่ามันน่าจะเป็นมาตรการของโรงหนังทั่วโลกครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ